ต่อไปเป็นลำดับอนุกรมอนันต์ตอนที่สิบ สิบ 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 ต่อเลย ต่อไปเมื่อเรียนดูหน้าที่ยี่สิบเก้าเนาะหน้าที่ยี่สิบเก้า การหาลิมิตของลำดับไม่กำหนดพจน์ที่ n มาให้นะ อันนี้ใช้การสังกกสังเกตอะไรไปตามปกติ นี่มีคำอธิบายอย่างที่หนึ่งไปดูเองเนาะ บอกว่าลำดับที่ไม่กำหนดพจน์ที่ n มาให้เราอ่านหาลิมิตกำหนดโดยการเขียนกราฟก็ได้หรือสังเกตเปลี่ยนแปลงการพจน์พจน์มีการเพิ่มขึ้นลดอย่างไรหรืออาจต้องหาพจน์ที่ n ก่อน ถ้าเขาไม่มาหามาให้ก็ต้องอาจจะหาพจน์ที่ n ก่อนใช้การสังเกตก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่กรณีนี่ฟรีสไตล์ อย่างที่หนึ่งนักเรียนดูเองนะต่อไปคำชี้แจง ให้หาลิมิตของลำดับต่อไปนี้โดยการเติมคำตอบในช่องว่างมีข้อข้อหนึ่งกับข้อที่ สองมีเพียงแค่สองข้อเท่านั้นเอง อ่ะเดี๋ยวครูจะทำข้อที่หนึ่งให้ดูความยากง่ายข้อหนึ่งข้อสองพอเพียงกัน ครูทำข้อเรียนทำข้อหนึ่งอ่ะที่ข้อนี้ไม่ยากอะไร นะ เออสังเกตดูลำดับนักเรียนสังเกตดูลำดับนี้จะเป็น หนึ่งส่วนสาม สามส่วนห้า ห้าส่วนเจ็ด เจ็ดส่วนเก้าพิจารณาตัวเศษของแต่ละพจน์ ตัวเศษก่อนคือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด งั้นเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดนี่จะสังเกตว่ามันเป็นลำดับอะไรเลขคณิตใช่ไหมเป็นลำดับเลขคณิต นั่นเอง เป็นลำดับเลขคณิตเติมไป เอ หนึ่ง พจน์แรกคือหนึ่งผลต่างร่วมสามลบหนึ่งเหลือสอง ห้าลบสามเหลือสองผลต่างร่วม d เท่ากับสองใส่ลงไปเลย พจน์ที่ n อ่าพจน์ที่ n ก็ใช้สูตรนี้ถึงนะ an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เอ หนึ่ง พจน์แรกคือหนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ผลต่างร่วมคือสองเท่ากับหนึ่งบวกสองคูณไปเป็น สอง n สองคูณนี้ก็เป็นลบสอง กลายเป็น สอง n หนึ่งลบสองก็ได้เป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นพจน์ที่ n ก็คือ สอง n ลบหนึ่ง ตัวเศษเฉพาะตัวเศษเนาะ ต่อมาพิจารณาตัวส่วนมันมีสาม ห้า เจ็ด เก้า สาม ห้า เจ็ด เก้าเป็นเลขคี่ใช่ไหม สาม ห้า เจ็ด เก้าสังเกตดูพจน์เป็นลำดับเลขคณิตนะเป็นลำดับเลขคณิต พจน์แรกก็คือ สาม เอ หนึ่ง d ผลต่างร่วมห้าลบสามเหลือเท่าไหร่สอง เจ็ดลบห้าเหลือสอง เก้าลบเจ็ดเหลือสองผลต่างร่วม d คือสองพจน์ที่ n ก็ใช้สูตรเหมือนกัน an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณด้วย d เนาะ แทนเข้าไปนี่ทำไปพร้อมๆกันเลยก็ได้สามบวก n ลบหนึ่ง d คือสองใช่ไหม ได้เป็นสามบวก สอง n สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง สอง n สามลบสองเหลือหนึ่งก็เป็น สอง n บวกหนึ่งตรงนี้คือพจน์ที่ an ของตัวส่วน ทีนี้ถ้าเราหาพจน์ที่ n ของทั้งหมดทั้งเศษทั้งส่วนน่ะก็มาเป็นเป็นเศษส่วนกัน เพราะนั้นพจน์ที่ an โดยรวมอันใหญ่เลยนี่ an หนึ่งนี่ n สองนะรวมรวมเลยก็คือ สอง n ลบหนึ่ง ส่วน สอง n บวกหนึ่ง เพราะนั้นลิมิตของลำดับนี้ลิมิตของลำดับนี้หาลิมิตใช่ไหมเพราะนั้น ลิมิตของ an n เข้าใกล้อนันต์ก็คือใส่ลิมิตของอันนี้เข้าไป ลิมิตของอันนี้ก็คือ สอง n ลบหนึ่งกับ สอง n บวกหนึ่งสังเกตดูกำลังสูงสูงเศษกับส่วนเท่ากันนั้นสัมประสิทธิ์ก็คือสองส่วนสองเท่ากับ หนึ่งคำตอบลิมิตของลำดับนี้เท่ากับหนึ่งเป็นคำตอบ เอ เอ็น เอส นี่มีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลยนะง่าย เพราะนั้นข้อที่หนึ่งทำอย่างนี้ข้อที่สองทำแบบสไตล์เดียวกัน คล้ายๆกันเพียงแต่เปลี่ยนตัวเลขตนเองนะ อย่างเงี้ย พจน์แรกคือลำดับเลขคณิตใช่ไหมลำดับเลขคณิต หนึ่ง ห้า เก้า สิบสามพจน์แรกคือหนึ่งผลต่างร่วมห้าลบหนึ่งเหลือสี่ เก้าลบห้าเหลือสี่ สิบสามลบสิบเก้าเหลือสี่ พจน์ n เท่ากับ an เท่ากับ a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณกับ d ใช่ไหม a หนึ่งคือหนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณสี่ เอ่อ สี่คูณด้วย สี่ n ลบด้วยสี่กลายเป็น สี่ n ลบด้วย สามใช่ไหม เออ สี่ n ลบสาม เป็น พจน์ที่ an ของเศษพจน์ที่ n ของส่วนก็ทำไปด้วยกันเฮ้ยทำไปเลยดีไหมจะได้แบบแล้วรั่นไปเลย ทำไปพร้อมๆกันพิจารณาตัวส่วน มีห้ามีแปดมีสิบเอ็ด สิบสี่ พจน์แรกคือห้าผลต่างร่วมแปดลบห้าเหลือสาม สิบเอ็ดลบแปดเหลือสาม สิบสี่ลบแปดเหลือสาม เป็นลำดับเลขคณิตใครก็รู้อันนี้พจน์ที่ an เอาใช้สูตรอันเดิม เอ หนึ่ง คือห้าบวก n ลบหนึ่งคูณ d ห้าบวก n ลบหนึ่ง d คือสามใช่ไหม เท่ากับห้าบวก สาม n ลบด้วยสามก็ได้เป็น สาม n ห้าลบสามเหลือสอง เป็น ห้า n บวกสอง นะ เป็น ห้า n บวกสอง เนี่ย สาม n โทษทีเป็น สาม n สาม n บวกกับสอง d สาม สี่ n สาม n บวกสอง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เอ่อ อันนี้ ลำดับก็เป็นเศษส่วนกันโดยลำดับโดยรวมพจน์ที่ a n ก็คือเท่ากับ สี่ n ลบสามส่วน เอ่อ สาม n บวกด้วยสอง เราใส่ลิมิตเข้าไปเพราะนั้นลิมิตของ a n n ค่าในลิมิตระดับนี้เท่ากับใส่ลิมิตเข้าไปใช่ไหม n n กำลังสูงสุดเศษเท่ากันก็เท่ากับสี่ส่วนสามเองเป็นคำตอบปึ้งเสร็จนะ แค่นี้เอง นะ a n เท่ากับอันนี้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 ใช่ไหม เอามาเป็นอันนี้ใส่ลิมิตเข้าไปลิมิต a n ข้างนั้นก็คือกำลังเศษ n กำลังหนึ่ง n กำลังหนึ่ง กำลังสุดของเศษกับส่วนเท่ากันเพราะนั้น ลิมิตก็คือสัมประสิทธิ์เอาสี่ส่วนสาม จบ นะผ่านไปแล้ว อ้าวอีกแบบหัดหนึ่ง ต่อไปต่อหน้าที่สามสิบข้อสังเกตการลู่เข้าลู่ออกของลำดับเลขคณิตและลำดับเลขาคณิตอธิบายลำดับเลขคณิตมี จำไว้ได้มีลู่เข้าเพียงอันเดียวคือผลต่างร่วมเป็นศูนย์ลู่เข้านอกนั้นลู่ออกหมด นะผลต่างร่วมเช่นสี่ลบสี่เป็นศูนย์ สี่ลบสี่เป็นศูนย์ ศูนย์นะ หรือลำดับห้า ห้า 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 จุดจุดจุด ก็เป็นลำดับเลขคณิตเหมือนกัน นะลิมิตเท่ากับห้าเป็นลำดับลู่เข้านอกนั้นลู่ออกหมด ถ้าหากว่าอันนี้ d เป็นศูนย์ถ้าผลต่างร่วมเป็นศูนย์ถ้าผลต่างร่วมเป็นศูนย์ ลำดับเลขคณิตจะลู่เข้ามีเพียงพจน์ พจน์เดียวคือผลต่างร่วมเป็นศูนย์แต่ถ้าผลต่างร่วมไม่เป็นศูนย์นี่ลู่ออกหมดนะไม่มีลิมิต จำแค่นี้เอง ต่อไปประการที่สองลำดับเรขาคณิตให้นักเรียนเน้นตรง absolute ของ r เท่านั้นเอง absolute ของตัวร่วม r มากกว่าหนึ่ง นะ ไม่มีลิมิต absolute ของ r น้อยกว่าหนึ่ง ลู่เข้าลิมิตเท่ากับศูนย์ ถ้า r เป็นหนึ่งลู่เข้า นะลู่เข้ามาอย่างเงี้ย r เป็นหนึ่ง ถ้า r เป็นลบหนึ่งลู่ออกไม่มีลิมิต เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่ามันจะเป็นประเภทลู่เข้า ลู่เข้า มีสองอันนี้ใช่ไหมก็คือ absolute ของ r เท่าน้อยกว่าหนึ่งกับ absolute ของ r เท่ากับหนึ่งนั่นเอง งั้นถ้า absolute ของ r เนี่ย น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งจะได้ว่าเป็นลู่เข้า นะกรณีเดียว เลขาคณิตเนาะ ถ้าเลขาจำอย่างนี้ absolute ของ r น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเนี่ยลู่เข้านอกนั้นออก นะเลขาคณิตนะ absolute ของ r น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเนี่ยลู่เข้า นอกนั้นออกหมด อ้าวนักเรียนมาดูแบบฝึกหัดทักษะที่ หนึ่งจุดสิบแปด หนึ่งจุดสิบแปด นะ ลำดับต่อไปนี้ลู่เข้าหรือลู่ออก นี่มีกี่ไม่กี่ข้อข้อข้อนี้ก็ไม่ยากนะ เอ่อข้อหนึ่ง สาม สิบเอ็ดส่วนสี่ห้าส่วนสองเก้าส่วนสี่เขาบอกเป็นลำดับเลขคณิตผลต่างร่วมสิบเอ็ดลบสี่ สี่ส่วนสี่ลบสามเท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่ห้าส่วนสองลบ เอ่อผลต่างร่วม d ห้าส่วนสองลบสิบเอ็ดส่วนสี่ ครนสี่ใช่ไหม สิบลบสิบเอ็ดก็ได้ลบหนึ่งส่วนสี่เหมือนกันผลต่างร่วมเป็นลบหนึ่งส่วนสี่เพราะนั้นเป็นลำดับเลขคณิต สังเกตว่า d ผลต่างร่วมไม่เป็นศูนย์ หลักข้อนี้ถ้าผลต่างร่วมไม่เป็นศูนย์ปั๊บลู่ออกหมดเห็นไหม ถ้าผลต่างร่วม d เป็นถ้า d เป็นศูนย์ลู่เข้าเพราะนั้นนอกนั้นลู่ออกนี่ d ไม่เป็นศูนย์เพราะนั้นตอบเป็นลำดับ ลู่ออกแน่ๆเลยลู่ออก ต่อ อ่าต่อไปข้อที่สอง อ่าดูข้อที่สอง หนึ่งส่วนสอง สองส่วนสาม แปดส่วนเก้า สามสองส่วนยี่สิบเจ็ดเป็นลำดับเลขาคณิตอัตราส่วนร่วม r เอาขวาหารด้วยซ้ายก็คือสองส่วนสามหารด้วยหนึ่งส่วนสองได้สี่ส่วนสาม เอ่อเช่นเดียวกันนะแปดส่วนเก้าหารสองส่วนสาม แปดส่วนเก้าหารด้วยสองส่วนสามก็ได้เป็น แปดส่วนเก้าคูณด้วยสามส่วนสองออกมาตัดทอนใช่ไหม เอ่อก็ได้เป็นสี่ส่วนสามเหมือนกันเพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นลำดับเลขาคณิต ถ้าแบบเลขาคณิตเขาบอกให้ดู absolute r เป็นหลักใช่ไหม absolute ของ r ก็คือ absolute ของสี่ส่วนสามเนื่องจากสี่ส่วนสามนี่มีค่ามากกว่าหนึ่งได้เป็นสี่ส่วนสาม หนึ่งกว่าๆใช่ไหม มากกว่าหนึ่งถ้าค่ามากกว่าหนึ่งปั๊บ ถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งลู่เข้าถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งลู่เข้าถ้ามากกว่าแสดงว่าลู่ออก เพราะฉะนั้นเป็นลำดับลู่ออกแน่ๆนะลู่ออกแน่ๆ ต่อไป สำหรับข้อที่สามเรียนทำเองนะ ข้อที่ สี่ลองทำเอง เอาข้อห้าดูข้อห้า ข้อที่ห้า อ้าวทำข้อให้ดูหน่อย ข้อที่ห้า สี่ส่วนห้า สิบหกส่วนยี่สิบห้า หกสิบสี่ส่วนร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบหกส่วนหกร้อยยี่สิบห้า เป็นลำดับเรขาคณิต มีพจน์แรกคือสี่ มีอัตราส่วนร่วม r เท่ากับเท่าไหร่สังเกตดูตรงนี้ r เป็นยังไงเอานี่หารนี่ใช่ไหม สิบหกส่วนยี่สิบห้าหารด้วย สี่ส่วนห้าได้เป็นสิบหกส่วนยี่สิบห้า เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนห้าส่วนสี่ จะได้เท่ากับวันนี้ตัดทอนได้ห้า สี่ได้ เท่ากับเศษสี่ส่วนห้าเอง นะ อัตราส่วนร่วม r r ได้เท่ากับเศษสี่ส่วนห้า ฉะนั้นให้ดู absolute r เป็นหลัก absolute ของ r ถ้าน้อยกว่าหนึ่งปุ๊บเข้าถ้ามากกว่า หนึ่งออกใช่ไหม absolute ของ r r เท่ากับเศษสี่ส่วนห้า เพราะฉะนั้น absolute ของสี่ส่วนห้า absolute ของ r เนี่ย สี่ส่วนห้าน้อยกว่าหนึ่ง จึงเข้ากฎว่าเป็นลำดับแบบลู่เข้า ตอบลู่เข้าเนาะ ลู่เข้า ลิมิตเท่ากับศูนย์นะนะลิมิตเป็นศูนย์ ลู่เข้า อ่ะอีกข้อหนึ่งทำให้ดู ทำให้ดูหลายข้อเลยนะ ทำให้ดูข้อหนึ่งข้อสอง อ่าข้อห้าต่อไปทำให้ดูข้อแปด ข้อแปด อืมดูที่ลำดับอะไรเป็นเลขหรือเป็นเลขาลองดู ผลต่างร่วมก่อนเนาะ หนึ่งตามลบครึ่งหนึ่งลบด้วยครึ่งก็เหลือครึ่งใช่ไหม ดีผลต่างร่วม สามส่วนสองลบหนึ่งอ้าวลองดูสิ ผลต่างร่วมสามส่วนสอง ลบซะหนึ่งคอรนอสองเป็นสาม หนึ่งส่วนสองพันผลต่างร่วม นะเป็นหนึ่งส่วนสองเป็นลำดับอะไร เลขคณิตเนาะมีผลต่างร่วม d เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองอ่า หนึ่งส่วนสองเพราะนั้น d เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองไม่ได้เป็นศูนย์นะย้อนมาดูนี่ เลขคณิตบอกแล้วเลขคณิตมีลำดับเดียวที่เป็นลำดับลู่เข้าคือผลต่างร่วมเป็นศูนย์นอกนั้นลู่ออกหมด เพราะฉะนั้นนี่ d ไม่เป็นศูนย์เป็นลำดับลู่ออก แน่ๆต่อนักเรียนจับหลักให้ดีนะ จับหลักสังเกตให้ดี กฎเกณฑ์จำให้ให้แม่นๆแล้วก็ ทำ ก็จะเข้าใจทำไม่ยากนะนักเรียนไปทำข้อที่เหลือข้อสาม ข้อสี่ข้อหกข้อเจ็ดแปดข้อช่วยทำไปแล้วตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งที่เหลือไปทำนะอันนี้ก็จบ ตอน จบแค่นี้แล้วกันนะสิบห้านาที